สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแซมวิ่งอีกแล้วนะฮะ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อครับผม
เดี๋ยวมาไปเอาหนังกระติกมาไป
เออหนังกระติกไอ้หายว่ะ เมื่อนั้นเขาเมื่อนั้นเขามาเอาไปยิงไก่
นั่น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 อยู่นั่น
ใส่
นั่นน่ะ
หนังกระติกดิ
เอออันใหญ่ล่ะที่ไอเราอ่ะนี่นี่นี่แค่ไปพอเลย
ใส่ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งแซมวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา รถเกี่ยว คล่อมรถแซมวิ่งนะครับ ยัง ฮะ บอกว่าสิกินรถมอไซค์ว่ามันสิออกดากเฟี้ยงบ่ สายไฟข้างหน้า
ไหนไหนลองหมุนนี่นะ
บอ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
บอว่าอยากหมุน
เดี๋ยวเราหมุนให้มันไง หมุนหมุน หมุนไง
มันต้องไปหมุนอยู่ตรงนั้น เฮ้ยอย่าเอาออกหมุนเขารถเขาเลยไหม ไปไหน กลับมาก่อน กลับมาก่อน หมุนไหนซ้ำนี่แหละ ฮะ มันไม่อยากหมุนมันเมื่อย ออกไหม <laughs> เอาแซมงงครับแซมงง <laughs> ยาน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 อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวสนุกสนาน เบาๆพอ เดี๋ยวเราจะไป ปะเทรกกันนะฮะ แซม เออ
โอ้ย โอ้ยจับ โอ้ย โอ้ย ก็แม่งก็ไก่
มามาเบิ่งกันนี่นะ เฮ้ยอันนี้มันเกือบเข่าไปนี่
อ๋อ กูเอา
โอ้ เบิ่งไอ้ตรงตรงที่มันฉีกให้มันอยู่ตรงนี้เด้อ
ไหนยังนี่
นี่บางนี้ให้มันเลือดมาอยู่วางนี่เด้อ
อ๋อเออ
ออกเลย
ไปแม่
ไหนยัง
นี่
นี่เขาเกิดแล้ววะเกือบสิออกห่วงวะ
เกี่ยวนี่นี่แหละแต่มันยังนี่เลย
เออนี่ละโอเคครับผม ปะตรงนี้เลย
ป้าแม่
เดี๋ยวหาบอกล่มก่อน
ไปหามา
ฮะ
หามา มันว่างๆ
มันว่างๆอย่างมั่ว
หาทำมันอยู่ โอ้ย
ลักบ่ได้เอาลูกยางนั่นหลุดเอาเอาเอาใส่ครับเอาใส่
เอา ชิบหายแล้วกู ใส่ยังไงเนาะ ใส่สิวะ
อืม
อยู่
นี่ครับโจรขโมยน้ำมันครับ
เฮ้ย
เอาเอาเอาพังเอาบนนี้เอา
เอออยู่ตรงนี้แหละ
บ่แม่น
เอ็น เอ็นเดี๋ยว เอา จะมันออก
เอาเอาห่างแล้วครับพี่น้อง ห่างแล้วครับบัดนี้ครับเอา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 
นี่เช่นนี้
เอา เอาเอาลูกยางรุดอีกเอา
โอ้ โห
บ่ได้ครับ อ๋อ ได้ซื้อคันใหม่ให้แท้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เจียง
แล้ว
ลักบ่ได้ดอกเบิ่งคอมันพี่ถังมันอยู่พี่คอมันอยู่พี่เสียบสายยางไปจั่งใด
เนาะ
เอ๊ะ
เราก็เลย นอกจากจะ
มันต้องมันต้องปลดหม้องนี้
นะ
ปลด หม้องใดวะ
ถอดสายออก
ถอดสายปึ๊บเปิดเปิดกุญแจไหลเลย
นี่นะ
เออ
มันกุญแจซื้อไง
เออมันเป็นระบบ
อ๋อ
ปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊ก เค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 
หูจักบ่
หัวใจคือปั๊มติ๊กไง
บ่หูจัก
หัวใจหัวใจ
ผมเรียนมาน้อยครับ เป็นขี้เกียจบ่
เนี่ยคือว่าเปลี่ยนวะคือว่าใส่
ฮะ
ใส่บ่เนี่ยไอ้ตัวเนี่ย
อิหยังใส่
เขาเอิ้นอย่างนะ ต้องซื้อมาใส่บ่
หนวดกุ้ง ง้อไว้แล้วครับ
เออ
ว่าสิใส่ดาวใหม่ครับ ไม่เฮ็ดเบิดลายแล้วครับก็เลยไปส่ำนี้ครับตามสภาพครับผม ปีหน้าค่อยเฮ็ดใหม่ครับ
วันนี้ก็ยังแน่นๆอยู่เลยน้ำบูดมันแน่นอยู่
เฮ้ย
โอ้ยสุดเลยวะแน่นๆแน่นๆโอเคโอเคจ้า อันนี้คือเบี้ยวอ่ะ
หึ เกี่ยวต่อเนาะ คักบ่ล่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
สิไปใส่เอาอุตส่าห์ย่างนำนี่
จะยางน้ำผมเป็นยังไงไหนไล่สายไฟตัวไหน
ฮะ
ไล่สายไฟไหน
เอาสายไฟห้อยๆอยู่หม้องสายพันธุ์ดิ
อ๋ออันเนี้ย
เออ
อ๋อใส่ที่ละเสียบเสียบกันได้แล้ว
บ่
เนี่ย
ต่อสายพัดลมสายหยังอีกดิ
ติดติดว่าแต่เนี่ยติดว่า
บ่
เห็นปะ
ต้อง ต้อง
มันมันปั๊มเองอะเนาะ
ต้องไล่สายไฟคือกันเพราะว่ามันเปื่อย
เนาะ
หนูกัดหรือหนูแทะวะบ่รู้กัน
เอาซื้อสายไฟมาใส่ไหมวะ
เออ เป็นขี้เกียจติ
เป็นสาระให้มันดูดีนะ
อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
ไม่ครับไม่
เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
แกจะปะแบบนี้เลย จะปะแบบนี้ได้แบบนี้ เดินแตกมาแล้วครับปีหน้าที่จะได้เปลี่ยนอยู่ครับขาย พี่ไม่ได้เปลี่ยนหรอก
มันสิม่มปีหน้าบ่ครั้งนั้นมันเล่าตั้งหลายหม่อง
เดี๋ยวว่า
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ